สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่คมชัดลึกเม้นต์เม้าท์ค่ะ
เม้นเมาส์ค่ะ
วันนี้เป็นหน้าที่ของเราสองคนนะคะ
ใช่แล้วพี่แป๋วจะบอกว่าวันนี้สองคนเราสองคนเพนและพี่แป๋วแต่ว่าด้วยความที่
จบจากงานนี้เราจะไปงานแต่งงานหรือจะไปกินเจดีเพนเข้าโรงเจ
เอาสสงสัยเข้าลงเจมากกว่าพี่แป๋ว
เข้าโรงเจดีกว่านะ จะต้อนรับเทศกาลกินเจกันอยู่นะในช่วงนี้
<laughs> สี่ค่ะ ไม่ก็จริงๆแล้วเหลืออีกไม่กี่วันแต่ช่างแต่เออสไตลิสต์บอกว่าเอ๊ะหรือจะออกเจดีใส่ชุดนี้อะไรอย่างงี้
ใช่ หรือยังไงหรือบางคนก็ออกวันนี้นะบางคนก็ออกพรุ่งนี้นะบางคนก็ออกมาลืนแล้วแต่สะดวกแต่ว่าเพนก็ออกไปแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม
เออ ใช่ใช่ เอาไปแล้วเจแตกเรียบร้อยค่ะ
พี่ก็ออกมาตั้งแต่สองสามวันแรก แต่ว่าพี่สามารถกลับมากินเจใหม่ได้นะ
ได้ไม่เป็นไร
ออกไปแล้วก็กลับมากินได้ไม่เป็นไรอยู่ที่ใจ
มันอยู่ที่ใจพี่แป๋วมันอยู่ที่ใจ
อย่าไปคิดคิดมากเนอะ
เออแต่เพนก็เจแตกเรียบร้อยแล้ว
เอาต้องบอกด้วยพี่ไม่สบายไงเพนไม่ไหวไงก็ต้องแบบก็ต้องกินเนื้อสัตว์
เออใช่แต่พี่แป๋วรู้สึกว่ากินวันเดียวก็แตกแล้วอะ
บ้าก็ไม่สบายไงช่วงนั้นแต่พี่ก็กลับมากินใหม่ได้อย่างที่บอก
ไม่สบาย ได้ บอกแล้วอยู่ที่ใจ
วันเกิดเขายังงงเลยพี่แป๋วนี่ตลกเนอะกลับมากินได้
เออ กิน กลับไปกลับมากินใหม่อะไรได้กินกินกินมื้อมึงไม่กินมื้อนึงอะไรอย่างงี้เออ
เออได้เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วไง ใช่ก็เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วเพลงกลับไปกลับมากลับไปกลับมาอ่ะ
อ่ะ
ว่ากันต่อเรื่องราวในวงการบันเทิงอ่ะเพนว่าไปเลยพี่ยังไม่หายไข้ดีเท่าไหร่ก็กินแรงเพนไปแล้วกัน
มาว่ามาว่าถึงข่าวบันเทิง อ่าได้นี่เลยก็เพราะพี่แป๋วไม่สบายใช่ไหมก็ต้องพูดถึงเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเพราะนี่เลยโตโน่เดอะสตาร์ของเรานี่แหละพี่แป๋ว
เออ อืม พาคิน
อืมพากินของเรา
เออพาคินของเรา
จะบอกว่าด้วยความชินไงจะโตโน่เดอะสตาร์พากินเราก็จะไม่ค่อยชินไง
เออต้องสตาร์นะเออแล้วมีโตโน่ของเราด้วยเนี่ยมีสร้อยด้วยเล็กน้อย
เออของเราอันนี้ เขาป่วยพี่แป๋วเมื่อวานนี้ต้อง
อืม
เอ่อเข้าโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวเพราะว่าเป็นลมพิษแบบโอ้โหผื่นขึ้นเต็มตัวเลยจริงๆแล้วลมพิษเนี่ยต้องบอกก่อนว่าทุกคนเนี่ยสามารถเป็นได้หมดพี่แป๋ว
อืม อืม
อ่าขึ้นอยู่กับว่าใครเนี่ยแพ้อะไรหรือว่าแบบเป็นมีอาการที่แบบร่างกายไม่แข็งแรงอะไรอย่างนี้จริงๆเป็นเรื่องเป็นโรคปกตินะแต่ด้วยความที่โตโน่เนี่ยแบบโหขึ้นแบบน่ากลัวมากพี่แป๋วแล้วด้วยความที่พักผ่อนน้อย
อ่อนแอไง ค่ะ
ก็เลยมีอาการนี่แหละเป็นคงเป็นไข้แล้วก็ลมพิษขึ้นเต็มตัวไปหมดก็เลยต้องถูกส่งเข้าโรงพยาบาลพี่แป๋ว
อืม อืม
แล้วเจ้าตัวเนี่ยวันนี้ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะจริงๆเมื่อวานเนี้ยเอออ่ะไม่พร้อมไม่สะดวกเพราะแบบเต็มตัวแล้วอาการแบบไม่ไม่ไม่สู้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยวันนี้ก็เลยเอ่อให้สัมภาษณ์โตโน่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ลมพิษเนี่ยเป็นเป็นก็ถามว่าเป็นบ่อยไหมก็เป็นปีหนึ่งอะประมาณครั้งสองครั้งแต่
อืม อืมอ๋อปกติเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วว่าง่าย
ใช่แต่ด้วยความที่ครั้งนี้มันเป็นแล้วจนน่าตกใจมากจนแบบว่าโอ๊ยแล้วบอกว่าทนไม่ไหวก็เลยต้องไปโรงพยาบาลด้วยความที่เขาเนี่ยตอนช่วงนี้ทำงานหนักพี่แป๋วเพราะถ่ายซิทคอมไงลูกพี่ลูกน้องก็คือถ่าย
ๆอืมเห็นรูปแล้วน่าน่ากลัวจริงๆอืม อืม
อาทิตย์หนึ่งหลายวันอะไรอย่างเงี้ยพอแบบเออพักผ่อนน้อยถ่ายหลายวันก็เลยแบบมีเวลาดูแลตัวเองน้อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เลยโรคนี้ก็เลยกลับมาอะไรอย่างงี้แล้วก็ด้วยความที่หมอบอกเห็นท่าไม่ดีก็เลยแบบว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เออกินยากินยาแล้วก็ทาคาลามายก็หายพี่แป๋วแต่เนี่ยอันเนี้ยไม่ไม่สู้ไม่ไม่ไหวจริงๆ
อืม ค่ะ พี่ก็เคยเป็นนะแบบว่าอยู่ๆผื่นก็ขึ้นเต็มตัวแดงมาหมดทั้งตัวเลย
อืม อืมเนี่ยหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าสาเหตุนะแต่คือเขาตอนนี้เขาแค่วินิจฉัยเฉยๆว่าเป็นเพราะว่าเราอะพักผ่อนน้อยมีมีเวลาพักผ่อนน้อยเขาบอกจริงๆแล้วเนี่ยถ้าแบบว่ามันเป็นหนักนะพี่แป๋วบอกว่าเป็นหนักถ้าแบบว่าลุกลามภายในเนี่ยเขาบอกว่า
อืมค่ะ
จะเป็นอันตรายไปแบบเออลมพิษเนี่ยไปปิดหลอดลมเลยนะ
อืม
โอ้เขาบอกว่ามันอันตรายบอกว่าอันตรายเลยล่ะแต่โชคดีแต่โชคดีที่ว่าเขาแบบเออมาหาหมออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเห็นสภาพตัวเองแล้วรับไม่ได้อะเพราะมันคือเขาเนี่ยต้องใช้หน้าตาสำคัญด้วยไง
อันตราย อืม ถูกต้อง
มันขึ้นแล้วก็แบบวันนั้นแล้วจริงๆวันรุ่งขึ้นเนี่ยโตโน่เนี่ยเขาเขาเป็นตั้งแต่วันศุกร์แล้วพี่แป๋ว
ใช่
แต่โตโน่ในวันอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องไปเปิดกล้องละครเอ้ยเปิดกล้องหนังด้วยก็เลยไปไม่ได้เขาบอกหนังเรื่องรักโง่ๆพี่แป๋วแต่ด้วยความที่เป็นลมพิษขึ้นก็เลยไปเปิดกล้องไม่ได้ก็ตอนนี้ต้องรอดูอาการคุณหมอก็บอกโอเคละก็แบบว่าดีขึ้นถ้าไม่มีคงมีไข้อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม อืม ใช่ อืม
เอออีกไม่กี่วันก็ออกจากโรงพยาบาลได้อืม
ตอนแรกที่เห็นรูปนี่ค่อนข้างตกใจเหมือนกันเลยนะเพราะขึ้นแบบหน้าหูตา
ตกใจพี่แป๋ว แต่ข่าวเอส
หมดเลยอ่ะ
เอ็ม เอสก็ตกใจกว่านะ
อืม
ช็อกโตโน่
เป็นสไตล์เป็นเรื่องปกติที่ข่าวต้องแบบว่าดึงดูดความสนใจไง
<laughs> เอ อ เราตกเราตกใจมากกว่านะช็อกโตโน่
เออ เซอร์ไพรส์ช็อกอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติเลย
ถูกหามส่งโรงพยาบาลแล้วก็เอ๊ะเป็นอะไรพอบอกว่าลมพิษแล้วก็เอ๊ะรู้สึกว่าลมพิษเนี่ยเป็นโรคปกติของที่คนที่จะสามารถเป็นได้นะ
อืม ใช่ก็ไม่น่าอาการจะน่าไม่น่าจะหนักหรือว่าเป็นอะไรรุนแรงแต่พอเห็นรูปแล้วก็แบบโอ้โหก็หนักน่ากลัวถ้าเกิดลุกลามไปเนี่ยอันตรายเหมือนกั่น
อืมแต่ ใช่ก็น่ากลัวน่ากลัวอะ ใช ก็ขอให้หายไวๆพี่แป๋วแต่เมื่อเช้านี้เออเมื่อเช้านี้ได้เห็นรูปแล้วก็หน้าตาสดใสแล้วอืม
ใช่ก็เป็นกำลังใจ ใช่ ก็แถลงข่าวเรียบร้อยแล้วที่โรงพยาบาลก็เห็นถ่ายกับนักคงนักข่าวก็บอกว่าเห็นร่าเริง
หน้าตาสดใส อืมพี่องพี่อารีล่าเริงแล้วล่ะ
ถ่ายรูปแบบนั้นลากันไป
ถูกต้องหน้าใสกิ๊กแล้วอืมใช่แล้วค่ะอืม
ใช่ก็ขอให้หายป่วยเร็วๆแล้วกันเนอะ อ่ะมาว่ากันต่อในเรื่องของพระเอกชื่อดังคนนี้ดีกว่าเพน
อืม
มาริโอเมาเลอร์
ถูกต้องค่ะหล่อมากด้วย
นะเพน ต้องถามก่อนว่าปกติณเดชน์คุกิมิยะเนี่ยออกงานในประเทศไทยเนี่ยใช้การ์ดพี่ว่าไม่น่าถึงหนึ่งร้อยคนนะ
ไม่ถึงไม่ถึงพี่แป๋วไม่ถึงยี่สิบคนน่าจะประมาณนั้นนะอืม
ไม่ถึงนะ ล่าสุด ประมาณนั้นนะยี่สิบสามสิบอ่ะล่าสุดมาริโอเดินทางไปจีนนะไปโชว์ตัวที่ห้างใช่
อืม ไปพบแฟนคลับที่จีน
ปรากฏว่าแฟนคลับเอ้ยไม่ใช่กาดสิ
กาด
เยอะแยะมากมาย
อืม
สองร้อยนายค่ะ
โอ้โหเยอะมากพี่แป๋วสองร้อย
เยอะมากสองร้อยคนถือว่า
ทหารหรือเปล่าเป็นทหารหรือเปล่า
ใช่เยอะมากทีแรกมาริโอบอกว่านึกว่าเป็นใครนึกว่าเป็นแฟนคลับมารอรับที่ไหนได้
เออ อ่า อืมเป็นกาดมาคุ้มความปลอดภัยมาดูแลกันแฟนคลับอะไรอย่างงี้
เป็นกาดที่มาดูแล ดูแลความปลอดภัยนู่นนี่นั่นใช่แล้วไปโชว์ตัว ในห้างปรากฏว่ายังไงไหมเพน
อืม อือหือ
ทำห้างเขากับพัง
โอ้ตายแล้วพี่แป๋วเพราะว่าด้วยความที่แฟนคลับเยอะไง
แฟนคลับเยอะ
แล้วการ์ดอีกอะ
ใช่ลำพังกายก็สองร้อยแล้วแล้วแฟนคลับที่มาร่วมงานในวันนั้นนั่นก็คือหลายพันคนนะจากสายตาที่มาริโอมองเนี่ยเขาบอกว่าเยอะมากๆเลยแบบว่าหลายพันคนที่แบบว่าแล้วทำไงก็จะมาเบียดกันแบบว่าพยายามที่จะเข้าหาตัวมาริโอไงกระจงกระจกเขาเข้าของก็ตกแตกเลยเนรนาดเกือบพังเลยกันท่านผู้ชม
เออ <laughs> การ์ดก็สองร้อยละ โอ้โห อืม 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 โอ้โห อืมเขาเรียกว่าดังจริงอะไรจริงนะ
ดังจริงอะไรจริงนะมาริโอของเราอ่ะนอกจากนั้นแล้วนอกจากแฟนคลับจะหนาแน่นขนาดนั้นแล้ว
เออ อืม
มีเป็นแบบอยากให้เป็นคู่จิ้น
อืม
กับใครรู้ไหมเพนให้ทาย
อืมเพนรู้เพราะเพนเพนอ่านข่าวมาแล้วไง
เพนรู้ เพนต้องบอกว่าเพนไม่รู้สิ
เอาเหรอเหรอเหรอโอเคโอเค
ใช่เพนก็ต้องบอกว่าเอ๊ะใครนะพี่แป๋วอะไรเงี้ยให้ทายนิดนึง
เอาเหรอเหรอโอเคงั้นเอาใหม่เอาใหม่ใครอะพี่แป๋วอยากรู้จังเลยอย่างงี้เออ
เอ อนะก็เป็นน้องพีชไงน้องพีชวงออกัส
อ๋
จากที่เคย ได้รักแห่งสยามด้วยกันคนก็เลยแบบ
ถูกต้องเพนนะจำจำติดตาเลยมีอยู่ฉากนึงอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้จำโอ้พี่ก็จำติดตามเหมือนกันเวน
จำติดตามากเลยอะพี่แป๋ว
ตอนนั้นพี่ก็ไปดูกับเพื่อนนะแล้วก็บอกว่าเพื่อนเล่นโวยวายดังลั่นเลยว่าเฮ้ยทำอะไรกันวะอย่างเงี้ย
เอ อ เพื่อนใช่ไหมไปดูกับเพื่อนใช่ไหมโอเค
เพื่อนเพื่อนก็รู้สึกตกใจเพราะว่าแบบบังคับให้ไปดูไงเพราะอยากดูเรื่องนี้มากเพราะรอบเพชรพี่ไม่ได้ดูไงแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้คนฮือฮาและคนพูดถึงเยอะก็ต้องดูนะไม่ได้หรอกตกเทรนนะเดี๋ยวไม่อินเทรน
เออใช่ อืม ถูกต้อง อืมใช
ก็เล่ยแบบว่าคนก็อยากที่จะให้เป็นคู่จิ้นอยากให้เป็นแฟนจริงๆกับพีท
อืม อืมแต่จริงๆเขามีแฟนแล้วนะ
ออกัส ใช่เขามีแฟนแล้วใช่ซึ่งมาริโอน่ะมีแฟนแล้วไง
เออมาริโอเขามีแฟนแล้ว ใช่ไงพี่แป๋ว
คนแฟนคลับชาวจีนก็จะบอกว่ากุ๊บกิ๊บสุวรรณทิพย์นี่เป็นใคร นางมาได้ยังไงก็จะบอกว่าไม่พอใจมีมาลงมาด่าในทวิตเตอร์ใน
<laughs> เห็นไหมเออ ไม่พอใจ ก่อนหน้านี้ไงที่เป็นข่าวไงพี่แป๋วใช่ไหมอืม
แบบ ใช่มากมายว่าแบบว่าไม่เอาอ่ะจริงๆแล้วมาริโอเป็นของพีชเขานะอย่าไปแย่งเขาสินู่นนี่นั่น
อืม อืม
นะคนอินนะทั้งที่เป็นเพศเดียวกันนะเพน
ถูกต้องถูกต้องเป็นไปไม่ได้ค่ะท่านผู้ชมเป็นไปไม่ได้ต้องบอกเอ่อบอกผ่านแฟนคลับชาวจีนเป็นไปไม่ได้ถึงจะเชียร์ยังไงก็เป็นไม่ได้เออ
<laughs> มันไปไม่ได้นะ มันไปไม่ได้ใช่ นะ นะอะไรที่มันเป็นไปได้นิดนึง
<laughs> ใช
อันนี้ยัง่ว่าเขารักของเขาเขาอินของเขา
เขาได้ของเขาเขาอินไงอินมากสงสัยเฉพาะฉากนั้นละพี่แป๋วที่เราดูกันแล้วเหรอเลย
ดูอินหลายๆฉากแล้วเขาก็น่ารักโรแมนติกนะ
เขาน่ารักอืม
อ่ะแล้วคนก็ยังนักข่าวก็ถามถึงเรื่องพ่อมากพระโขนง
อ่าใช่เพราะตอนนี้เขาเป็นเอ่อเป็นหนังไง
ใช่พี่มีคนก็มองว่าเอ๊ะทำไมอะพ่อมากเวอร์ชันนี้
จูเป็นฝรั่งอ่ะเออเป็นฝรั่ง
ฝรั่งขนาดนั้นแล้วเอ๊ะยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอ่ะก็ต้องติดตามกันนะว่าจะเป็นยังไงก็คือเป็นเรื่องราวของการตีความของผู้กำกับ
อือหือ เป็นการตีความใหม่ของผู้กำกับอืม
เออใช่ อ่ะได้ร่วมงานกับน้องใหม่ดาวิกาด้วย
อ่าใช่
รักษาของเรานั่นเองเพิ่งจบไปเมื่อคืน
รัศาอืมเพิ่งจบไปสวยมากเลยอ่ะ
อ่ะพูดถึงรักษาแล้วพูดถึงนิดนึงนะ
อ่าได้ได้พักกพงษ์ไง
พักพงษ์เมื่อคืนนี้นะ ก็ออกจะรำคาญรักษานิดหนึ่งนะงอนอยู่นั่นน่ะจริงๆ
เออ งอนไม่เป็นเรื่องอ่ะพี่แป๋ว
ใช่งอนแล้วงอนอีกนะ
เออ
พระคพงษ์หล่อรวยขนาดนั้นนี่นะ
เออ
ไม่เอามาทางนี้ก็ได้นะถ้าอย่างนั้นน่ะ
แต่สุดท้ายเขาก็นี่ไง
เขา happy ending ตามสูตรละครไทยไปแต่เราก็อินไงดูละครเรื่องไหนก็ต้องอิน
happy ending ละครไทยก็ต้องเล่นตัวนิดนึงพี่แป๋วนางเอกก็ต้องเล่นตัวนิดนึงธรรมดาเป็นธรรมดาเป็นเรื่องปกติ
ใช่ เป็นเรื่องปกตินะแต่ชีวิตจริงเราอย่าไปเล่นตัวมากเลยมากนะเพน
อ๋อเหรอเหรอเหรอโอเคไม่เล่นตัวแล้วเออ
ใช่อ่ะเป็นละครไปก็แบบว่านะถ้าเกิดชีวิตจริงก็ไม่แน่นะถ้าเกิดพักกระพงเขามีตัวเลือกเยอะนะมีคนมาชอบเขาเยอะแบบดีขนาดนั้นนี่ก็คือคงจะแบบว่า
เออ อืม เขาเขาเขาหล่อไงเขาหล่อเขารวย perfect ทุกอย่างพี่แป๋ว
เออเขารอ perfect ทุกอย่างนะนิสัยก็ดีน่ารักและ take care ดูแลตลอดเวลาเงี้ย
เออไอพี่แป๋วนี่รู้สึกเชียร์เป็นพิเศษอะเนี่ย
เออไปดีกว่าครับข้ามไปดีกว่าอ่ะเพนว่าของเพนเลยเวลามีน้อย
อ่ะ ค่ะเออถูกต้องมาถึงข่าวนี้เลยพี่แป๋วจริงๆแล้วก่อนหน้านี้นี่แบบว่าเออัญชลีเราพูดถึงเออัญชลีเพราะต้องบอกก่อนก่อนหน้านี้เขาขึ้นลงขึ้นศาลบ่อยมากเพราะว่าแบบจะหาเออให้คุณพ่อที่อดีตแฟนเนี่ยมารับรองเอ่อให้ลูกเออรับเขาเรียกนะให้ให้ลูกอ่ะมาเซ็นรับ
อืม เออ อืม อืม รับเออเสร็จรับรองเป็นเป็นลูกเอ
เซ็นรับรองเป็นเป็นลูกอะไรอย่างงี้น้องเอวี่อะไรอย่างงี้โดยแบบมีคุณพ่อนี่แหละที่ชื่อเติ้ลเนี่ยแต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็เรื่องยังไม่จบหรอกแต่ตอนนี้ล่าสุดมีข่าวใหม่มาพี่แป๋วตอนนี้เออัญชลีเขามีคนรู้ใจคนใหม่แล้วแล้วมีข่าวด้วยว่าจะแต่งงานพี่แป๋วเพราะด้วยความที่ผู้ชายคนนี้เป็นรุ่นพี่
อ อืม ค่ะ อืม อืม
แล้วก็คบหาดูใจกันมาเป็นปีแล้วพี่แป๋วปีกว่าๆนะเขาบอกว่าด้วยความที่รู้จักกันมา
อืม
แล้วก็ด้วยความที่ผู้ชายเนี่ยขอแต่งงานทำให้เอแบบว่าน้ำตาซึมเลยนะพี่แป๋วแบบว่าร้องไห้เลยแบบว่าปลาบปลื้มมากดีใจมากว่าผู้ชายคนนี้แบบมาขอแต่งงานอะไรอย่างงี้
แล้วไม่สนอดีตด้วยนะถึงแม้จะมีลูกมาก่อนอะไรนะใช
ไม่สนอดีตไม่แบบเป็นแม่ม่ายอะไรอย่างงี้เขาบอกว่าจริง
่
ๆ แล้วเนี่ยเออเขาก็รู้สึกแบบดีอะที่แบบว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่แบบว่ารักเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า
อืม
แล้วก็เข้ากับน้องเอวีได้ด้วย
อยากจะรู้จังว่าเออัญชลีหาผู้ชายคนนี้มาจากไหนนะ
นั่นน่ะสิ
ไม่สนใจอดีตว่าถึงแม้จะเป็นขนาดเป็นแม่ม่ายมามีลูกมาก่อนก็ไม่สนใจนะ
พี่แป๋วเขาบอกว่าเป็นคนในวงการด้วยนะ อืม เออเขาบอกว่าเป็นคือกึ่งกึ่งอ่ะกึ่งกึ่งคนในวงการคนเบื้องหลังนี่แหละ
อืม อืม
เออที่แบบว่ารู้จักกันมาพักนึงแล้ว แต่ถามว่าแบบคือเขาก็
อืม
happy ตรงนี้ที่แบบว่าเออเขาเข้ากับน้องเอวีได้คือถ้าเขาบอกว่าจริงๆนะที่ผ่านมาถ้าเอ่อถ้าพี่มดเนี่ยเข้ากับน้องเอวีไม่ได้เนี่ยเขาคงตัดออกไปแล้วแต่ตอนแต่เอ่อพี่มดเนี่ยเข้ากับน้องเอวีได
อืม อืม ประจวบเหมาะกับสามารถที่จะเข้ากับลูกของเธอได้ก็เลยบอกว่านะ
้ อื มนะก็
คนเราเป็นช่วงจังหวะชีวิตฟ้าลิขิตมาแล้วไงเพียงว่าต้องมาเจอเวลานี้ช่วงเวลานี้
ถูกต้อง ใช่แล้วก็ถือว่า happy โชคดีนะ แต่จริงๆแล้วได้สัมภาษณ์จะสัมภาษณ์เพิ่มเติมพี่แป๋วแต่ว่าด้วยความที่เอเขาติดธุระเขา
อืม เห็นบอกว่าไปทำอะไรอยู่ตอนตอนที่โทร
ไปอยู่โรงแบบโรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลแล้วก็คาดเดากันไปนะอยู่โรงโรงพยาบาลทำอะไรอยู่ก็อาจจะป่วยไข้ได้ตอนนี้ก็โรคเยอะ
โรงพยาบาลอาจจะป่วยไข้เพราะว่าเสียงเขาเสียงเสียงของเอแบบว่าแบบเหมือนไม่สบายเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเย็นเย็นค่ำมืดค่อยโทรหาอีกทีนึง
อืม อืม อืมเอาเป็นว่าถ้าเกิดเราสามารถที่ติดต่อเออัญชลีได้
เดี๋ยวเราจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าเขาจะแต่งเมื่อไหร่อะไรยังไง
ใช่ ยังไง
อะไรอย่างงี้เออ
อืมอ่ะ